จากเหตุการณ์อุทกภัยของภาคเหนือที่ผ่านมาเนี่ยหนักหน่วงมากนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นเลยว่าการเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยมีอุปสรรคเยอะ น้ำเชี่ยวน้ำแรงปกติเอาเรือเข้าไปรับได้
อืม
เที่ยวนี้ต้องเปลี่ยนมาใช้สกูตเตอร์ถูกไหมฮะทีนี้ก็กลายเป็นว่าบรรดากลุ่มอาสาสมัครที่เขาขี่สกูตเตอร์เป็นเนี่ยก็ต้องลงไปเป็นกำลังหลัก
อืม
เพราะว่าบรรดาอาสาสมัครอื่นๆกู้ชีพกู้ภัยอื่นๆที่ปกติเขาใช้เรือเข้าไปเนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่าบางพื้นที่มันไม่สามารถเข้าไปได้ ดังนั้นบรรดาอาสาสมัครกู้ภัยทั้งหลายเขาก็ต้องมาฝึกทบทวนแล้วก็เพิ่มทักษะกัน ซึ่งตอนนี้มันเป็นคิวฤดูมรสุมของภาคใต้นะครับ จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยโดนกันเยอะทำให้อาสาสมัครกู้ภัยยะลาครับเขาก็ตอนนี้ก็จัดการฝึกทบทวนแล้วก็เพิ่มทักษะการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกรณีที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นครับ พาไปดูกลุ่มของอาสาสมัครกู้ภัย ห้าสิบ คนนะครับเข้ารับการฝึกทบทวนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำณที่ทำการศูนย์ประสานงานชุดปฏิบัติการทางน้ำฉลามภัยและบริเวณสนามนกเขาสวนขวัญเมืองยะลาเพื่อเตรียมพร้อมทั้งการติดตามการเฝ้าระวังก่อนจะเกิดน้ำท่วมและพอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยการเข้าพื้นที่เมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นมานะฮะจะต้องทำอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สมาชิกต่างๆเนี่ยเขาก็มาเข้าร่วมกันนะครับแล้วก็มีการตั้งเป็นกองอำนวยการร่วมนะคือร่วมกันจากหลายๆหน่วยหลายๆกู้ภัยหลายๆที่เนี่ยทำเป็นกองอำนวยการร่วมขึ้นมาเพื่อจะได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเวลาที่ลงพื้นที่จริงเวลาเกิดเหตุการณ์จริงหน้างานจะได้ทำได้อย่างรวดเร็วทันท่วงทีนะครับจะเห็นเลยว่าจากสถานการณ์ปีนี้ฝนมันตกหนักตกนานต่อเนื่องฝนสะสมฝนตามฤดูกาลก็เยอะขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเวลาน้ำมาเนี่ยมันมาเร็วกว่าเดิมกลายเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากลงมาเยอะแล้วก็เกิดดินสไลด์ตามมาด้วยเพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมณตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนแนวทางเป็นอีกแบบหนึ่งโดยเน้นป้องกันให้เกิดความเสียหายชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ฉับพลันจะต้องพยายามตีวงแคบให้ความเสียหายเกิดขึ้นน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และการช่วยเหลือจะต้องเข้าถึงอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้ผู้ประสบภัยต้องรอความช่วยเหลือนานรวมถึงต้องสามารถอพยพผู้ป่วยติดเตียงออกมาได้อย่างทันท่วงที กิจกรรมนี้นะครับทางชุดปฏิบัติการทางน้ำชมรมฉลามภัยได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดฝึกทบทวนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างคุณนิฮาฟิชหลงยะผานะฮะประธานชุดปฏิบัติการทางน้ำชมรมฉลามภัยบอกว่าผู้ที่เข้ารับการฝึกในวันนี้ก็จะสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งกับคนรอบข้างแล้วก็ประชาชนทั่วไปอย่างวันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการขับเรือนะครับถ่ายทอดความรู้ให้สมาชิกเกิดทักษะความชำนาญเพราะว่าถึงเวลาจริงเนี่ยกระแสน้ำก็อาจจะมีหลากหลายรูปแบบด้วยครับ